สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับสุขุสุขคนนะครับ อยู่กับผมป๋องแป๋งฟาร์ม Channel นะครับ เมื่อนี้กา มาทำมาหากินเหมือนเดิมครับ นี่ด้านหลังของผมก็คือ สิมาใส่หนูนะครับมื่อนี้ มื่อนั้นใส่บ่ถึกนะครับ ก็เลยโมโหจักหน่อยนะครับ แต่ว่ามื่อนี้ผมกะมีบ่วง แบบเดิมนะครับ นี่ครับบ่วงผมกะแบบเดิมนะครับ ที่เป็น ที่ผมเคยรีวิวให้เบิ่งนะครับ เป็นโตแบบวงแหวนอยากยืดนะครับ เป็นบ่วงดีด ง่ายๆ แต่ว่ามื้อนั้นบ่วงดีดมันบ่ถึกนะครับ มันลั่นอยู่แต่มันบ่ถึก มื้อนี้ก็เลยแก้แค้นครับ กับเหล็กครับ นี่ คันดึงนี่ บ่มีหลอดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปใส่เลยนะครับ เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปครับ นี่ครับ ผมกะมาถึง ขวยหนูขวยเดิมนะครับเนี่ย ยังไม่ทันกินมันเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เฮ็ดให้ผมมั่นใจว่าขวยนี่มีหนูแท้แน่นอนนะครับ นี่ก็คือว่า บ้านผมนะมันฝนตกนะครับ นี่ ห้อยมันขวัดกินใหม่ๆแล้วนะครับ ผมมาเบิ่งหมู่บ้านนี่ก็เลย เฮ้ยมีหนูตัวนี้วะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลย สิมาใส่นะครับ เดี๋ยวผมก็สิใส่ เลยนะครับ นี่ครับเราใส่ไปก่อนหนึ่งหลังนะครับ เห็นปะพี่น้อง แต่ว่าเขามีกับเหล็กมานำนะครับนี่ กับเหล็กของเขานะครับ เดี๋ยวเขาก็สิมาใส่เลยนะ เดี๋ยวใส่พี่น้องไป นี่ครับพี่น้องผมก็หางเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเงียนะครับ เวลามันมันกินนะครับ มันก็จะดึงออกไปตัวนี้นะครับเดี๋ยวขัดไว้เนี่ยขัดกันไว้ มันก็จะปีนไปทับหนูนะครับ นี่ครับ บาดนี้ส่วนเสียกนี่นะครับ เขาก็ผูกไว้เลยนะครับ ผูกใส่ กอหญ้าหรือว่าผูกใส่ อ่าลักไม้ก็ได้นะครับ นี่ เวลามันหากินออกมา มันก็จะมาพอนี่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะผูกไว้เลยนะครับ ทีนี้ นี่นะครับ ผมก็เลือกผูกใส่กับต่อไม้อย่างที่เนาะนี่บอกพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ นี่ครับ เวลามา มันกินเงียนะครับ มันก็จะตีตบ มันก็ไปใส่ไว้ได้เพราะว่ามันคากก่อไม้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ อีกจักน้อยกันนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกขวยหนึ่ง อ่านี่ผมกลับมาถึงไม้ที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งเบิ่งไม้ที่สองกัน เอ่อไม้ที่สองผมมาใส่รอบก่อนนะครับกะ กะกะต่ำบ่วงอยู่เนาะโมเมนต์ว่าต่ำเนาะครับ แต่ว่าเขายังไม่ได้โตมันเนาะครับนี่ ทางมัน ทางมันกะพ่อ ฝนตกเศร้านะครับ มันก็จะดูเก่าๆนะครับ ทางที่ไหนที่มันบ่เที่ยวนะครับ แต่ว่า ไม้นี่นะครับ ผมมาเบิ่งแล้วนะครับ ผมเห็นมันขวดกลิ่นอยู่เนาะ เนี่ยครับ ฉีกควยใหม่ๆเลย นี่ครับ ฉีกควยพวกนี้เป็นฉีกควยใหม่ๆนะครับฉีกควยหนูนะครับ ควยที่มันขวดกินนะครับนี่หูที่มันขวดกิน ไอ้หูนี่ก็ใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปใกล้ๆ เนี่ยครับ ใหม่ๆเลยเนี่ยครับ อ่า เพิ่งขวดหลังจากที่ฝนตกเสร็จนะครับ แสดงว่า มันมีหนูอยู่นะครับข้าบ่มีหนูอยู่ฝนตกเสร็จบ่มีห้อยขวดกินอีก ก็แสดงว่าหนูใหญ่นี้แล้วครับแต่นี่มันยังขวดกินอยู่แสดงว่า มันยังมีหนูอยู่นี่นะครับ นี่ครับ ผมได้บ่วงมาสิบห้าหลังนะครับกับ กับกับเหล็กมาเอ่อ ห้าหลังครับ นี่ แต่ว่าตอนนี้ผมใส่ไปแล้วเอ่อ สิบหลังนะครับเหลือห้าหลังเดี๋ยวเขาก็จะมาใส่ ขวยนี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องตอนเช้าอีกที่หนึ่งนะครับหลังจากที่เขาห่างบ่วงหนูไปเมื่อวานนะครับตอนเช้าเขาก็สิมายามนะครับเมื่อนี้ ไปดูกันนะครับว่าจะวืดเหมือนวันนั้นไหมนะครับนี่เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ปลามันนี่ปลาสะ อย่างผมขาดแล้วพี่น้อง กล่องหยอกกูพื้นเลย นี่ครับอันนี้ผมบอลัน บ่กินเลยนะครับนี่ อันนี้ก็ บ่โดนครับ เดี๋ยวเขาเจ็บไปเลยเนาะ สรุปนะครับไม้นี่ ไม่โดนนะครับไม่ได้ตัวนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกไม้หนึ่งก็แล้วกันนะครับ นี่ผมก็มาอยู่กับหมายที่สองของผมนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย อู้เห็นไหมพี่น้องนั่น เห็นไหมครับขาวจนพัน ลั่นนะครับนั่น นี่ได้โตแล้วฮะ ไปดูครับ โอ้ยบ่แม่นหนูพี่น้อง นั่น กระแตนะครับนี่ เก็บครับ นึกว่าจะเวือดคือมือนั่นนะครับนี่ นี่ได้ตัวละ หนึ่งแต้มครับเดี๋ยวเราไปดูอีกครับ หมายห้อง นี่ครับทุ่งยาง อันนี้บ่ถูกนะครับ นี่อีกไม้หนึ่ง เอานี่ลันโอ้ถูกครับพี่น้องอันนี้ นี่เห็นว่าโตนะ แต่ตัวเล็กนะครับนี่ นี่ครับ โอ้ยหนูทองขาวพี่น้องเนี่ย แขวนข้อเลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ หนูขาวหน่อย เดี๋ยวเราไปดูอีกนะครับ นี่ครับไม้ โอ้อันนี้ ไม่โดนครับ อีกไม้หนึ่งนะครับ หลังสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ไม้ครับ มัด นี่ครับเวลากันกันบ่วงเขาหายนะครับมัดใส่ถุงยางไว้ทีนะครับแสดงว่าบ่วงเขาอยู่ซื่อนี่ครับ นี้ไม่โดนครับ หมดแล้วนะครับ สรุปนะครับวันนี้ได้ สองแต้มครับ หนูของขาวหน่อยนะครับนี่ ตัวหนึ่ง แล้วก็ หนูขาวหน่อยนะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็กระแตตัวหนึ่งนะครับสองแต้มนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ สองแต้ม บอบอถือว่ามันนะครับ ถ้ามันหนาที่นี่จะ สี่แต้มหาแต้มนะครับอ่ะบอเป็นยังครับได้สำเนียงอะ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ติดยางละ หนึ่งตัวนะครับ กับฝ่าพานะครับ หรือกับดิดนะติดตัวหนึ่งนะครับแห้วดีดของเขาจะติดตัวหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ สรุปผลงานก็ สองตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวเราก็ขอลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะครับ ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมน้ำแน่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ